แล้วก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผม Koon Petch CastgaminG กับเกม Terraria 1.3 EXPERT นั่นเองวู้ฮู้ใกล้จบเกมแล้ว ตอนนี้ก็เป็น part ที่ 20 แล้วนะฮะ เราเดินทางมาจนเกือบจะจบเกมได้แล้ว เพราะว่าตอนนี้เราเหลือแค่บอส Moonlord เท่านั้นเองวู้ตื่นเต้นจังเลย ซึ่งรู้สึกว่า part ที่แล้วเนี่ยเราได้จัดการบอสนักเวทแล้วก็เสาทั้งหมด 4 เสาไปเรียบร้อยเนาะแล้วก็ได้อาวุธเจ๋งๆมามากมาย ซึ่งเสาเนี่ยผมก็ได้ไปฟาร์มเพิ่มมานะ มี100กว่า fragment เลยนะ ซึ่งครบทุกสายเลยแล้วรู้สึกว่าการที่เราจะ summon Moonlord เนี่ยเราต้องมี fragment ทั้งหมด 4 อันเนี่ยเอามารวมกันดูเป็นไง ได้เยอะมากเลยซึ่งผมมั่นใจว่าผมจะสู้ครบ ทุกตัวนะดูก่อนว่า craft ได้ทั้งหมดกี่อันโอ้แค่ 4 อันเองเหรอวะ ผมคิดว่าผมน่าจะสู้ได้ทั้งหมด 4 ตัวนี้นะ ถ้าเรา buff ยาเนาะน้ำยาก็เอาประมาณนี้แล้วกันเนาะผมจะไม่อธิบายแล้วเนาะเพราะว่าผมได้อธิบายไปหลายคลิปแล้ว น้ำยาก็ประมาณนี้เนาะส่วนเซตที่เราจะใช้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นเซตกระดองเต่าเนาะ ซึ่งเป็นสาย melee โดยเฉพาะเลย ซึ่งผมชอบมากเลยสาย melee นี้มัน damage แรงมากเรารู้สึกว่า part ที่แล้วเนี่ยเราจะทดลองไปนี่เป็นไง เป็นหมื่นเลยเนาะ เป็นไง แล้วพื้นที่เนี่ยตอนท้ายๆคลิป part ที่ 19เนี่ยผมได้สร้างไว้แล้วก็คือตรงนี้ ซึ่ง NPC ก็มากันแล้ว และสิ่งที่ผมเพิ่มเติมไปก็คือ แคมป์ไฟกับหลอด regen เลือดเร็วนะซึ่ง ของก็ประมาณนี้แหละ ผมว่า summon เลยดีกว่านะฮึบมา แค่นี้นะฮะ เราก็รอก็พอ เหลือแค่การจัดการบอสตัวสุดท้ายในเกม และเราก็จะทำการจบซีรีส์นี้ได้นะคุณผู้ชม โอ้โห รู้สึกว่าเราจะเดินทางกันมาไกลมากเลยนะ ตั้งแต่ EP ที่ 1 ถึง EP ที่ 20 คือ EP นี้เนาะก็แม่จบซีรีส์สักทีผมก็มีดีใจปนเสียใจไปด้วยนะ เพราะว่าเราจะจบซีรีส์กันแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว แล้วก็ตีไปนะ ตีไป เราตีแค่ลูกตานะฮะ ยิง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 พอเราใกล้ตายเนี่ยเราก็มาฮิวได้นะกับ NPC พยาบาลอ๋อ accessory ผมลืมเปลี่ยนไปเลยนะว่าผมจะเอา accessory อะไรมาบ้าง อุ้ยอย่าเพิ่ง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 นี่นี่ตอนมันยิงเลเซอร์เนี่ยอันตรายมากคุณผู้ชม อันตรายมาก สิ่งที่สำคัญเนี่ยเราต้องดูเลือดนะ ไม่ว่าเราจะทำอะไรอยู่เราต้องดูเลือดตัวเองโอเคมังกรก็ตีข้างบนไปนะเราก็ตีมือมันไป ฮิวโอเคเดี๋ยวเรากดค้างอยู่อย่างนี้ก็ได้นะเราก็โจมตี แต่ว่ามันอาจจะน่ารำคาญนิดนึงนะโอเค ตีไปนะตรงนี้ใกล้แตกแล้วฮะ แล้วก็ตีให้ข้างใดข้างหนึ่งแตกก่อนโอเค แตกแล้วฮะอุ้ย NPC พยาบาลใกล้ตายแล้วอย่าให้นางตายนะ ถ้านางตายเนี่ย ถือว่าเราสู้ยากแน่นี่ขนาดเรามีนางเรายังสู้ยากเลยฮึบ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 มาอุ้ยลืม buff ยาโถเอ้ยว่าละ <laughs> ว่าแล้วทำไมอันนี้น้อยจังเพิ่มเลือดน้อย damage น้อย มาดิมาดิมาดิตอนนี้ก็รอดวงตามันเปิดนะ นี่ตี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 มังกรก็ช่วยตีไปนะ พอดวงตาดวงที่3ถูกทำลายเนี่ยมันจะเปิดหัวใจออกมาตรงอก เอ้า NPC พยาบาลตาย ชิบหายละ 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 มาดิ มาดิ แย่แล้ว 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 โถ่เอ้ยผมแพ้มัน โอเค เมื่อกี้ผมได้รู้แล้วว่าเหตุผลที่ผมตายคืออะไรข้อผิดพลาดของเมื่อกี้นะก็คือ ผมโง่นะฮะ <laughs> โอเค เราได้เตรียมตัวใหม่นะ ซึ่งน้ำยาก็น่าจะเหมือนเดิมนะ เหมือนเดิมไหมวะ น่าจะขาดอะไรไปหน่อยก็ช่างมันเถอะนะ น้ำยามีผลอยู่นิดนึง โอเค ส่วน accessory เนี่ยผมได้เปลี่ยนแล้วนะฮะ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยผมได้ใส่ mana flower ไว้ ใส่ปีกไว้ ใส่รองเท้าไว้ ซึ่งมันไม่จำเป็นเพราะว่าเรายืนอยู่เฉยๆ แล้วเราก็อย่าไปยืนแบบยืนอุดพยาบาลอย่างนี้ไว้นะ <laughs> เพราะว่ามันจะโดน damage จะโดนพยาบาลไปด้วย ซึ่งเราต้องยืนอยู่แถวๆนี้ อย่างที่ผมสร้างไว้นะ อ่ะ summon เลยดีกว่า โอเคโผล่มาแล้วครับจังหวะนี้ โอเค แล้วก็ตีตามันไปฮะ ฟังได้ฟังหนึ่งก่อน โอเค ตีไป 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 โอเค ตีไป ตีไป พอเราใกล้ตายเนี่ย เราลงมา เรามาฮิวแล้วเราก็ขึ้นไปข้างบนเลยนะ อย่ายืนอยู่ชิดกับพยาบาลเนาะ เดี๋ยวลูกตาลูกอะไรเนี่ยมันจะพุ่งมาชนโดนนางฮิวก่อน แตกดิ โอเค โอ้ย เรายืนจ่อพยาบาล เหลือตาดวงเดียวแล้วนะ ก็คือตาบนนั่นเองอุ้ย ตาบนเรายังไม่ตีนี่ขนาดนี้เลยนะ มังกรเราทำ damage ได้ดีมากเลย โอ้ย นี่นี่ตอนนี้ฮะ ตอนนี้ นี่นี่นี่ถอยไปชิบหายแล้ว เป็นอีกแล้วสิ่งเดิมฮึบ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 โอ้ยตายโถเอ้ยผมยืนใกล้พยาบาลเกินไปอ่ะเอาไหมเอาไหมเอาไหมเฮ้ยสงสัยต้องไปฟาร์มใหม่นะเนี่ยโอเคตอนนี้มือมันก็ใกล้แตกแล้วนะใกล้แตกทั้งสองข้างเลยโอเคแตกไปข้างนึงละเดี๋ยวเรายิงอีกข้างนึงก่อนตอนนี้นะเราต้องระวังด้วยพอมือแตกเนี่ยมันจะมีลูกตา บินออกมานะเนี่ยตัวแบบเนี้ย ซึ่งมันจะมีจังหวะหนึ่งนะที่มันหมุนเนี่ยแบบเนี้ยอย่าให้มันอยู่ใกล้พยาบาลเรานะเดี๋ยวพยาบาลเราจะตายหลายๆคนเนี่ยอาจจะบินสู้นะเพราะว่ามันท้าทายดีแต่ว่าผม <laughs> บินสู้ทีไรไม่เคยชนะสักทีเลยไม่ว่าจะเป็นในคอมในโทรศัพท์เนี่ยบินสู้ทีไรแพ้หมด เหมือนเมื่อกี้ บินสู้ก็แพ้อะน่าจะไหวไหม ไหวนะ ตายแล้วครับผมวู้ฮู้นี่เป็นไงมูนหลอกของเรา <laughs> จบเกมแล้วว้าพิชิตมูนหลอดว้าว <laughs> โอเค โอ้ยดีใจน้ำตาจีไหลโอเคเดี๋ยวผม save เกมก่อนนะฮะเพื่อไม่ให้ถุงมันหายนะเดี๋ยวผมจะเปิดก่อนหนึ่งถุงหวังว่าจะได้ของที่เราต้องการเนาะนี่โอเคเดี๋ยวเรามาเปิดถุงบอสมูนหลอดดีกว่านะหวังว่าจะเป็นสิ่งที่เราต้องการเนาะฟิงโอ้สมุดเวท ถือว่าดีอยู่นะแตกแล้วหนึ่งดวงตอนนี้ก็แตกอีกแล้วหนึ่งดวงอ่ะเหลือตาข้างบนอุ้ยรู้สึกง่ายมากเลยครั้งนี้ เพราะว่าผมได้ไป buff ยาเพิ่มโอเคเดี๋ยวตอนนี้เราเอามังกรออกเลยผมจะเอามังกรมาเฉพาะตอนที่ช่วยตีลูกตาทั้งสองดวงเนาะ โอเคตอนนี้เริ่มอันตรายแล้วเพราะว่าหัว ไม่ใช่หัว <laughs> ลูกตาเนี่ยมันแยกออกมาสองตัวแล้วมันจะมีช่วงหนึ่งที่มัน ใช้ skill อะไรไม่รู้อ่ะมันจะหมุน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 นะแล้วถ้าโดนพยาบาลเราเนี่ยมีสิทธิ์ตายได้เลยนะใช่ ทั้งสามทั้งสี่เนี่ยได้เพราะว่าเป็นการฝึกไงคุณผู้ชมผมได้ทำการทดลองไปเรียบร้อยแล้วนี่ เป็นไงคุณผู้ชม เฮ้ยน้ำตาจีไหล โอเค มาได้อีกถุงนึงแล้วเนาะ โอเคผมก็ขอเวลาไปฟาร์มสักนิดเนาะเพราะว่าน่าจะฟาร์มนานเอ้ยไม่ใช่ฟาร์มดิจัดการบอสสักหน่อยละกันนะมันน่าจะใช้เวลานานนิดนึงสำหรับคุณผู้ชมอะแต่ว่ามันนานมากสำหรับผมอะ ผมกลับมาแล้วถ้านับเวลารวมกับการฟาร์มแล้วฆ่า Moonlord เนี่ยเสียเวลาไป2ชั่วโมงเกือบ3ชั่วโมงเลยอะคุณผู้ชม โอ้โหกว่าผมจะฆ่าครบนะผมฆ่าได้10ตัวเองนะเพราะว่าอีกตัวหนึ่งเนี่ยพยาบาลตายผมก็เลย มีแค่ <laughs> ได้แค่11ตัวแต่11ตัวหวังว่าจะได้ของครบนะถ้าของไม่ครบผมก็คงต้องไปฟาร์มเพิ่มนะคุณผู้ชมโอเคเดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์ของแป๊บนึงเนาะเดี๋ยวหากล่องก่อนโอเคเคลียร์ของเสร็จแล้วนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาทำการเปิดถุงบอสทีละชิ้นดีกว่าฮะเปิด ได้ปืนปาโลมา อ้าวได้ดาบดาวตกโอเคเริ่มมาละนี่ item summon มาอ้าวดาบเมียแคทโอเค ได้อยู่ โยโย่มาละอุ้ยดาบเมียแคท อุ้ยโยโย่โยโย่เฮ้ยโยโย่อีกแล้ว เฮ้ยปืนพลุโอเค เหลือ item เวทอีกชิ้นหนึ่งครับคุณผู้ชม ปีซึมใช่ไหมวะน่าจะเหลืออีกชิ้นหนึ่งอะสมุดเวทผมได้มาแล้วนะ ขอปีซึมปึ๊บว้ายอุ้ยได้อยู่ item ตอนนี้ มันผมเหลืออะไรเอ่ย เดี๋ยวขอดูหน่อยรู้สึกว่า part นี้เป็น part ที่ทรมานที่สุดของผมนะ ตอนนี้ผมได้ไปฟาร์มเพิ่มมาแล้วนะอีก4ชิ้นนั่นเองผมหวังว่าจะได้ปีซึมมานะซึ่งสมุดเวทผมมีแล้วนะผมอยู่ในหีบอีกหีบนึงยังไม่ได้เก็บมาโอเคถ้า4ชิ้นนี้ไม่ได้เนี่ยผมต้องออกเข้าใหม่เนาะจะทำ bug ไม่แบบไม่ save อะเพราะว่าผมขี้เกียจฟาร์มแล้วปีซึม อ๋อยังไม่มาอุ้ยสมุดหัวมูนหลอดปุ๊บ ครบแล้ววู้น้ำตาสิไหลอ๋อคุณผู้ชมดีใจกับผมแล้ววู้ ตอนนี้ผมก็ได้ของมาครบเรียบร้อยแล้วโอเคเดี๋ยวเราจะมารีวิว item ที่1เลยนะฮะเป็น item ประเภทดาบเวลาโจมตีก็จะเป็นประมาณนี้นะเวลาชนสิ่งกีดขวางเนี่ยจะทำไอ้ที่มันยิงออกไปอะเด้งออกมา มันเรียกว่าอะไรแมวเหรอเมีย cat อะเมีย cat อะนี่น่ารักมากเลยถ้าแบบอยู่ที่แคบๆเนี่ยยิ่งทำ damage ได้ดีเลยนะดูนี่ โอ้เท่าไหร่วะ 7,000 เมื่อกี้เหมือนเห็น 8,000 อะ ประมาณ 6,000 ถึง 8,000 นะนี่ ถือว่าแรงมากเลยนะเป็น item แมวที่โกงมากเวลาอยู่ที่แคบๆเนี่ยยิ่งโกงเลยนะโอเคมาดู item ประเภทดาบชิ้นต่อไปนะก็คือดาบดาวตกเนาะเวลา โจมตีก็จะประมาณนี้เลยนี่เป็นไง จะมีดาวตกลงมาหล่นใส่นะสามารถอยู่ระยะไกลแล้วก็เล็งได้ด้วยนี่ไม่ว่าจะให้มันตกไปตรงไหนนี่ เป็นไง โคตรที่โกงอะ damage ต่อวินาทีก็อยู่ที่ประมาณ 5,000 6,000 เนาะ7,000 นี่ 8,000 เลยโหแรงมากปืนโลมาดีกว่านะก็คือปืนSDMG ฮะนี่ยิงไป นี่ก็ประมาณนี้นะเป็นปืนที่ยิงรัวมากนะดู เป็นไงยิงไปนี่แรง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 ปืนเอ้ยไม่ใช่ปืนดาบเมียแคทบ้าง นี่เวลาโดน monster เนี่ยทะลุได้นะ ขี้โกงมากเลย แล้วดาบดาวตกล่ะไหนไหนไหนไม่โอ้โคตรเท่โอ้ damage แต่ละอัน308 158โอเคเดี๋ยวเรามาดูที่ปืนพลุบ้างเอ้ยไม่ใช่ปืนมันเป็น bomb นะ bomb พลุนั่นเองอุ้ยนี่เป็นไงโคตรเท่ ยิงออกไปนี้ยิงเป็นดอกไม้ไฟอ่ะมาดู damage ต่อวินาทีดีกว่านี่ โอ้โห เหมือนเห็น10,000เมื่อกี้มันผมเห็น10,000โอเคเรามาดูไอเทมเวทชิ้นต่อไปดีกว่านะนี่เป็นไอเทมเวทที่ผมชอบมากที่สุดเนาะเดี๋ยวไป เอาขวด mana มาแป๊บแต่ผมเล่นเกมมาเนี่ยที่ผมอยากได้มากที่สุดคือไอเทมนี้นะ นี่เป็นไงปีซึม10,000 16,000โอ้โห โกงมาก16,000ยิง เหมือนรวบรวมพลังอ่ะนี่ผมก็ชอบอ่ะมันสวยด้วยนะดูฟิงวิงวิงวิงฟิงโอเคเรามาดูไอเทมเวทชิ้นต่อไปดีกว่านะก็คือสมุดเวทนี้นะนี่เวลาโจมตีก็ประมาณนี้เลยอุ้ย10,000เหมือนกัน โอ้ยโกงมากโกงมากดูดูดูคุณผู้ชม นี่เราสามารถเล็งเป้าหมายได้นะไม่ว่าจะทะลุบล็อกทะลุบล็อกก็ทำได้นี่เป็นไงก็อย่างที่ว่าแหละครับคุณผู้ชมไอเทมชิ้นสุดท้ายมักจะโกงเสมอนะ ไอเทมต่อไปนะเป็นไอเทม summon เนาะนี่อุ้ย ไม่ทำ damage เหรอนี่ต้องมาตรงฉลามนี่ไอเทมนี้นะมาดูไอเทมนี้ก่อนนี่โจมตีก็จะเป็นแบบนี้เลยก็จะยิงแสงเหมือนที่มันยิงแสงใส่เราอ่ะเหมือนไหมไม่น่าเหมือนนะน่าจะคล้ายๆนี่เวลายิงก็จะประมาณแบบนี้นะดูไอเทมชิ้นต่อไปดีกว่านะก็คือไอเทมนี้มันจะเป็นปีซึมนะเป็นสามเหลี่ยมนี่โจมตีอย่างนี้ อุ้ยโกงนะเนี่ย โกงนะเนี่ยลองใช้ combo กันดินี่เป็นไง combo กันดีมาก ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ โอเคเดี๋ยวเราเอามันออกไปก่อน โอเคแล้วเรามาดูไอเทมชิ้นต่อไปนะก็คือโยโย่นั่นเองโยโย่นี้นะมีความสามารถพิเศษก็คือเวลาอันนี้ออกไปเนี่ยนี่เป็นไงมันจะมีสีเขียวๆออกมาด้วยและติดตาม monster ได้ด้วยนะดูดิ นี่โคตรโกงอ่ะดูดิฟิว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  damage แรงด้วยโอ้โหโอเคเดี๋ยวเรามาดูไอเทมชิ้นต่อไปนะเป็นไฮไลท์ของมูนหลอดเลยก็ว่าได้นะก็คือ portal gun เนาะเวลาเรายิงเนี่ยจะยิงได้2สีนะฮะคือสีฟ้ากับสีส้มซึ่งสีฟ้ายิงออกไปอ๋อยิงออกไปธรรมดาเป็นสีส้มเนาะส่วนถ้าจะยิงสีฟ้าออกไปเราก็ต้อง ยิงใช้อีกเป้าหนึ่งยิงอ่ะนี่เป้านี้ก็จะประมาณนี้เนาะเข้ามาฟึบ ฟิงเป็นไงเวลา warp ก็จะประมาณนี้นะโอ้ยเด้ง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  ก็เป็นปืนเอาไว้เล่นกับเพื่อนขำๆนะซึ่งเอาไว้ฟาร์มได้ด้วยเนาะแทนเครื่อง teleport ได้เลยทีเดียวโอเคเดี๋ยวเรามาดูไอเทมที่ไม่ใช่อาวุธบ้างนะสิ่งที่ drop จาก Moon Lord ก็เหลือแค่3อันนี้เนาะผมไม่แน่ใจว่ามันใช่หรือเปล่านะที่ drop ทั้งหมดเนี่ยก็ที่ผมฟาร์มได้ก็มีประมาณนี้เนาะถ้ามีใครรู้ว่าผมพลาดอะไรก็คอมเมนต์บอกได้นะซึ่งไอเทมนี้นะเป็นสัตว์เลี้ยงเนาะนี่เวลา summon มานี่ก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงอ่ะ น่ารักมากเลย ให้แสงสว่างด้วยนะเป็นสัตว์เลี้ยงประเภทให้แสงสว่างอุ้ยน่ารักน่ารัก เป็นตุ๊กตาของ Moonlord นะเอ้ยน่ารักจังเลยเรามาดูไอเทมที่ต่อไปนะเป็นไอเทม accessory เนาะประเภทเครื่องประดับ มันจะสามารถทำให้เราเนี่ย ไร้แรงโน้มถ่วงอ่ะนี่ก็เหมือนเรากินน้ำยา gravity นะ ซึ่งไม่รู้ว่าเขาให้มาทำไมเนาะเพราะว่ามันจบซีรีส์แล้วกูก็จะไม่ไปหาเกาะลอยฟ้าแน่นอนตอนต้นเกมกูหาไปแล้วอะไรเงี้ย <laughs> เป็นอะไรที่งี่เง่ามากเลยนะซึ่ง ไอเทมชิ้นนี้เนี่ยติดอันดับไอเทมที่ไร้ประโยชน์ที่สุดของฝรั่งที่เขาทำด้วยเนาะโอเคไอเทมชิ้นต่อไปนะเป็นชุดเนาะใส่ปุ๊บก็จะเป็น Moonlord เอาทำไม Moonlord กูหัวดำ นี่ Moonlord ก็จะเป็นประมาณนี้ โคตรน่าเกลียดเลยของ Moonlord ก็น่าจะหมดเท่านี้นะซึ่งใครเนี่ยที่คิดว่าผมน่ะหมดซีรีส์นี้แล้วนะไม่ใช่นะฮะเรายังเหลืออะไรเอ่ยคิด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 เรายังเหลือชุดเกราะของแต่ละสายนะซึ่งเดี๋ยว part ต่อไปเนี่ยจะรีบมาเลยนะฮะสำหรับชุดเกราะของแต่ละสายคุณผู้ชมก็อย่าลืมที่จะกดไลค์นะก็สำหรับคลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับ part หน้าก็อย่างที่บอกไปอ่ะเจอกันจ้าบ๊ายบาย